พี่ถ่ายคลิปที่ว่าผมไปตีใครตายเขานะ
<laughs> อันนี้คือการทุบดินเพื่อเตรียมดินปลูกผักนะครับ เราจะปลูกผักบุ้งกินเอง
ปลูกผัก
ในยุคโควิดแบบนี้เราจะต้อง
ผักกินเอง
ลงทุนขนาดนี้ <laughs> อันนี้เป็นสูตรการเตรียมดินนะครับ อันนี้น่าจะเป็นดินเหนียวที่หาได้แถวๆนี้
หินไม่เอาครับผม อันนี้คือหินนะครับไม่เอานะครับ
<laughs> ก้อนหินแยกออก
ต้นไม้ไม่ชอบ
จริงๆหินมันก็ช่วยเติมอากาศได้นะ
ใช่ ทั้งหมดเลย
ใส่อีกก็ดีนะ
นี่นะ
มันยังน้อยอยู่
เดี๋ยวโดนน้ำมันก็นะ
อันนี้สูตรนี้ได้มาจากไหนครับ
ทำเองครับ จากการวิเคราะห์ของธรรมชาติ เอาหมดเลยเนาะ
หมดเลย สูตรนี้ต้นตาลคิดเองนะครับ แล้วก็ ใส่ดินสำเร็จ ผสมไปด้วยนะครับ
รู้ไหมถึงต้องใช้สูตรนี้
เพราะ <laughs>
มันเปลืองตังค์ครับ เปลืองตังค์ซื้อดินครับ
สาเหตุของการที่ต้องหาดินมาผสม เพราะมันเปลืองตังค์นะครับ ยุคโควิดต้องประหยัดตังค์
ประหยัดทุกอย่างประหยัดตังค์ด้วยครับ
เราซื้อดินสำเร็จมาผสมด้วยนะครับ เพื่อ ทำให้ดินของเรามีความร่วนซุยมากขึ้น ว่างๆระหว่างรอไปส่งสินค้านะครับ ก็ หาอะไรทำ เดี๋ยวเราก็จะคลุกเคล้านะครับ ให้ ดินเข้ากันนะครับ เดี๋ยวจะมีขี้วัวนะครับ มาผสมด้วยนะครับ ใช้จอบนะครับ คลุกเคล้าดิน นี่นะครับ หน้าตาของคนผสมดิน <laughs> หล่อไหมครับ
รัฐบาลแจกมาครับ
อันนี้ขี้วัวนะครับ ได้จากการบริจาคนะครับ
ต้นไม้กินได้นะครับ คนกินไม่ได้นะครับขี้วัว
โอเค รับทราบ ขี้วัวนะครับ มีเพื่อนเอามาให้นะครับ เพื่อนสงสารนะครับ โควิดไม่มีผักกิน <laughs> ผักชนิดไหนจะได้ดินกองนี้ไปนะครับ ถือว่าโชคดีมาก คลุกเคล้าดินให้ทั่วๆนะครับ ให้ เข้ากัน เมื่อเช้าฝนก็ลงเม็ดนะครับ
สำเร็จแล้ว
นี่ก็ คลุกเคล้าสำเร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปลงใน สถานที่ที่เราเตรียมไว้
อันนี้พอดียางใช่ไหม พอดีเอาอ่าน เห็นมันคิดอยู่เสียง ยางไม่ดีเลยตัดไปใส่
อันนี้ยางรถยนต์เก่านะครับไม่ต้องทิ้งนะครับ นำมาเป็นแปลงผักได้
ถ้ายกมันจะขาดลงนะ อืม ไม่พอแล้วเอาถุงผสมอีก
ใส่ดินที่เตรียมไว้นะครับลงไปในวงท่อลงล้อยางนะครับ
ไม่พอผสมอีกให้พอ ผสมอีกเนาะ เอาอันนี้ไป
เมื่อกี้ผสมดินน้อยไปนะครับ ใส่เพิ่มอีก ส่วนแปลงนี้เป็นแปลงที่ปลูกไว้ได้น่าจะประมาณ10 กว่าวันแล้วนะครับ ผักกาดขาวครับ อันนี้เป็นแปลงต้นหอมนะครับกำลังเกิด
ผักชี
ผักชีผักชี <laughs> กำลังเกิดครับ เดี๋ยวอีกหน่อยก็น่าจะเต็มแปลง
โอเค เตรียมดินได้แล้ว นี่เราจะปลูกอะไรผักบุ้งเหรอ
อันนี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาเมล็ดผักมาลงนะครับทีนี้
พี่ปลูกอะไรผักบุ้งเหรอ แต่ผมอยากลองผักบุ้ง
เอาผักอะไร เอาผักบุ้งครึ่งหนึ่งแล้วก็ อันนี้ครึ่งหนึ่งได้ไหม
ได้ ไม่แต่ผมอาจจะเอาตะไคร้ออกแล้วเอาไอ้นี่ใส่
อ๋อเออ
นะ
ถ้างั้นอันนี้เอาผักบุ้งแล้วกัน
เอาผักบุ้งแล้วกัน
อันนี้เราตัดสินใจแล้วนะครับเราจะปลูกผักบุ้งนะครับ ผักบุ้งใช้ทำอะไรกินได้บ้างนะ สุกี้
ผักบุ้งไฟแดงสุกี้
กินกับส้มตำ
ได้
อันนี้หน้าตาของคนปลูก
เริ่มร้อนแล้วครับเหงื่อเริ่มแตกแล้วครับ เดินก็ได้นะ อันนั้นมันช่อง
ปลูกแบบง่ายๆนะครับ ไม่ต้องพิถีพิถันมากครับ ถ้าเหลือก็เอาไปขายนะครับ
ตลาดไทย
กะว่าส่งตลาดไทยเลยเหรอ
ครับผม ตลาดไทยตรงกิ่งแก้วนี่นะไม่ใช่ตลาดไทย
โอเค <laughs> ที่เหลือก็น่าจะได้ปลูกรอบสองนะครับ
ฟังเลย
เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาฟางมากลบ แล้วก็รดน้ำ
เอาฟางคลุมเพื่อให้ความชุ่มชื่นครับผม ดินจะได้ชื้น
เอาฟางกลบอีกทีหนึ่งนะครับ ดินจะได้ชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา เผื่อขี้เกียจรดนะครับ
เรื่องคือขี้เกียจรถ วิธีการรดน้ำแปลกนะครับ
อุปกรณ์รดน้ำนะครับ เพื่อนๆสนใจที่จะลองใช้วิธีนี้ก็สามารถทำได้ ผักไม่ช้ำครับ ทีนี้เราก็มารอ นับถอยหลังกันนะครับ ว่าผักบุ้งเราจะเริ่ม แตกยอดออกมาตอนไหนนะครับ ตอนนี้แปลงผักได้3แปลงแล้วนะครับ แปลงที่4นะครับ เดี๋ยวเอาต้นตะไคร้ออกนะครับ เราจะปลูก ผักกวางตุ้งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ว่าเราจะทำอะไรดี โอเค บ๊ายบาย